ออนไลน์นะคะ วันนี้วันพุธแล้วนะคะ วันพุธสีอะไรคะ สีเขียวค่ะ หน่วยหน่วยอะไรคะ หน่วยอารมณ์ความรู้สึกค่ะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนหน่วยอารมณ์ความรู้สึก เรียนเรื่องอะไรกันไปแล้วบ้าง เรื่องที่หนึ่งเราเรียนเรื่องการยิ้มแย้ม การดีใจ สอง อารมณ์เสียใจและร้องไห้ วันนี้วันพุธวันที่สามแล้วนะคะ เราเรียนเรื่อง บอกว่าโมโห โมโห อารมณ์นี้ก็คืออารมณ์โกรธนั่นเองค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้นะคะ เรามาทบทวนเรื่องร้องไห้เสียใจ อารมณ์นี้เกิดจากสาเหตุอะไรคะ ความไม่พอใจนะคะ ในภาพแรกไม่พอใจ สอง ไม่สบาย สาม โดนขู่หรือโดนหลอก โดนหลอกให้กลัวนั่นกลัวนี้เลยทำให้เด็กๆนั้นรู้สึกกลัวและไม่สบายใจนะคะ นี่คืออารมณ์ร้องไห้เสียใจนั่นเองนะคะ เกิดจากสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราและตัวเราเอง สภาพของจิตใจนะคะ จะออกมาทางสีหน้าและอารมณ์ค่ะ ในส่วนวันนี้นะคะ วันนี้เราเรียนเรื่องบอกว่าโมโห โมโห คืออะไรคะ ก็คือความโกรธนั่นเอง ความโกรธก็คือ angry ฉันโมโหแล้วนะ เด็กๆโมโหบ่อยๆดีไหมคะ ไม่ดีเลยนะคะ อารมณ์ของเด็กที่โมโหเกิดจากความไม่พอใจ ไม่ได้ดั่งใจ ไม่ถูกตามใจ ก็จะแสดงอาการออกมาคือโมโหทุกคนที่ไม่ตามใจ คิ้วก็จะชนกัน หน้าก็จะบึ้ง ไม่ยิ้มแย้ม ไม่มีความสุขค่ะ สภาพแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเด็กๆนั่นเอง สภาพแวดล้อมที่เกิดจากผู้ใหญ่เพื่อนนะคะ ทำให้เด็กๆมีอาการ มีอารมณ์โมโหโกรธก็คือเช่น เพื่อนแกล้ง เพื่อนล้อ หรือผู้ใหญ่ขู่ ผู้ใหญ่ทำร้าย ก็ทำให้เด็กๆโกรธคนคนนั้น และก็ไม่พอใจนะคะ การปาข้าวของ การผลักเพื่อนดึงผมต่างๆ พวกนี้คือผลจากการโกรธและโมโหควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ การหยิกแก้ม หยิกตามส่วนต่างๆ ทำให้เพื่อนเจ็บ ทำให้คนเจ็บนั้นไม่ดีเลยนะคะ อย่าทำไม่ดีเลย เด็กบางคนแสดงอาการโดยการร้อง ร้องไม่หยุด ทำยังไงก็ไม่หยุด ฉันจะร้อง ฉันอยากจะร้อง ทุกคนจะได้รู้ว่าฉันไม่พอใจ ต้องตามใจฉัน แบบนี้เด็กๆไม่ดีเลยค่ะ อย่าประพฤติปฏิบัติตามนะคะ แกล้งเพื่อน นี่คือผลจากการอารมณ์โมโห อารมณ์โกรธ ก็จะไปพานใส่เพื่อนนั่นเองนะคะ ไม่ดี อย่าทำนะคะ สิ่งที่ผู้ใหญ่จะทำได้นะคะ หรือเด็กๆด้วยนะคะ ก็คือครอบครัวนั่นเองนะคะ ครอบครัวจะช่วยให้เด็กนั้นมีจิตใจที่อ่อนโยน และเป็นเด็กที่น่ารักมากยิ่งขึ้น ภาพสองภาพนี้เด็กๆคิดว่าภาพใดคือภาพเด็กน่ารักคะ อ่า ภาพที่สองเด็กน่ารัก สีเหลืองเด็กที่สองน่ารัก เด็กๆชอบใช่ไหมคะ ภาพที่หนึ่งล่ะคะ นั่นแหละค่ะคืออาการโกรธของเด็กๆ ซึ่งไม่น่ารักเลย นี้นะคะ คุณค่าพระประสานประจำวันนี้ในพูดในเรื่องของความจริง การไตร่ตรอง การภาวนาให้เด็กๆรู้จักคิดและก็แก้ปัญหา ระงับอารมณ์ ไม่โกรธไม่โมโหมากจนเกินไปนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ขอบคุณค่ะ ลาก่อน จายเจียน